ครับสวัสดีนะครับเนี่ยลุงวางมาถึงแล้วนะครับจับมาดูนะครับ ไปดูมันนะครับ ดูมันก่อนนะครับ นี่ก็โอ้หัวใหญ่อยู่นะครับ มัน นี่แหละครับ น้องชายมันน้องชาย <laughs> โอ้ หัวใหญ่มากเลยนะครับ ดูดูนะครับดูนี่ มันกี่เดือนเนาะนี่มัน นี่มันสี่ห้าเดือนนะครับ ครับไปดูกันเลยนะครับ ไปดูเลยนี่ไง กองมันใหญ่นะครับ โอ้โหก็ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ก็มาที่เตางอยนะครับมาที่เตางอยนะครับ ดูนะครับ มาที่เตางอยโน้นนะครับ มีกันกี่คนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีเจ็ดคนนะครับแปดลุงหวาง <laughs> อันนี้ก็แปดลุงวางนะครับ แปดลุงวางนะครับ นี่ก็เขาถอนขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะ เอากองไว้แบบนี้นะครับ เอากองไว้ก็พรุ่งนี้ก็จะเอาขึ้นรถนะครับ ดูไปดูใกล้ๆเลยครับ ว้ายแดดร้อนนะครับ <laughs> แดดร้อนเลยครับ แดดร้อนมากๆครับดูก่อนนะครับโอ้นู่นครับ ดูก่อนนะครับดู โอ้ทีนี้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย <laughs> เดี๋ยวตามไปดูคนงาน เดี๋ยวตามไปดูคนงานก่อนนะครับ โอ้ดูดูวิวก่อนนะครับดูวิวก่อน ดูวิวก่อนนะครับ อันนี้ก็ลุงหว่างนะครับลุงหว่าง เดี๋ยวให้ดูแป๊บเดียวนะครับ ว่าลุงหว่างก็มานะครับวันนี้ เดี๋ยวจะว่าลุงหว่างไม่มานะครับ เดินไปดูมัน เดี๋ยวจะให้ดูหัวมันก่อนนะครับ นี่ โอ้หัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย มันกี่เดือนเนาะกี่ มันสี่เดือนห้าเดือนนะครับมันสี่เดือนห้าเดือน เดี๋ยวไปดูที่ยังไม่ได้ถอนนะครับ ก็เยอะอยู่นะ ปึ๊บเลย ฮะ โอ้ยไม่ต้องเอามายุเอามือดึงเอา นี่ เอามือดึงเอา โอ้กว้างอยู่นะครับนี่กว้างอยู่นู่น มันก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับนี่ วันนี้ก็ลุงหว่างก็จะได้ดึงอ่ะอึ๊บเลย โอ้กองเยอะ อึ๊บเลยนะครับเนี่ยเนี่ย อึ๊บเลย วันนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ สามสี่โมง ดูคนงานครับดูนะ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเว้าผู้ ผู้ไทยเลย เดี๋ยวลุงหว่างจะว่า จะเว้าผู้ไทยบ้านเฮาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปถาม ไปถามไปเว้าผู้ไทยนะครับ ก็ เอฟ ซี อยากจะให้เว้าผู้ไทย โอ้นู่นนะครับถอน ตอนนั้นก็ลุงหว่างก็ ปลูกมันแบบนี้แหละครับ ปลูกมันแบบนี้แหละครับตอนนั้น แต่ตอนนี้ไม่ได้ปลูกนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็จะมาถอนมัน มาถอนมาถอนมันให้กับ น้องชายนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับดู
ถามเนี่ยคนเบิ่งจากคนฮะ คนเบิ่งจากคนแล้ว
ฮะ
คนเบิ่งจากคน
ห้าพัน
ห้าพัน
อืม
ฮะ เดี๋ยวนี้แม่
อืมเดี๋ยวนี้บ่ ไม่ได้ถ่ายทอดสดถ่ายคลิป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าเธอตัวไหน เออเธอล้มน่ะได้คลิปเขาเข้าเบื้องไงได้
เอ้าก็ต้องให้คนงานล้มไหมจะให้คนถ่ายล้มไหม
เจ้าคันแล้วก็ห้าพันแล้ว
อืม แล้วตอนนี้ไม่ได้ถ่ายทอดสดเอาคลิปเสียก่อน เดี๋ยว
กลับมายูนะแม่
ฮะ
ได้ไม่ยิงหู
เฮ้ยเสียเลย ฮะ
ลุงว่างลุงว่าง
เอานี้ก่อน ฮะ โน่นผู้สาวทั้งหมดนะอันนี้ผู้ผู้บ่าวทั้งหมดเลยอันนี้ อันนี้ ผู้บ่าวไม่เอาผู้สาวมา อืม อันนี้ผู้บ่าวทั้งหมดนะครับอันนี้ผู้บ่าวทั้งหมด ยังไม่มีผู้สาว
ยังไม่มีเมียสักคนเลยติดต่อให้เสื้อดำหน่อย
ฮะ
เสื้อดำปิดหน้าปิดตา
เดี๋ยวท้ายเอาผู้บ่าวเพื่อผู้สาวก่อน
เอาละหาเมียให้ดี
เอาเอาผู้สาวเอาผู้บ่าวผู้สาวซะก่อน โอ้แดดร้อนมากเลยนะครับ หัวมันก็ใหญ่อยู่นะครับหัวมัน ดูหัวมันก่อน อึบเลยอุ้ยนู่นยาว หัวมันยาว หัวมันยาวๆเลย ฮะ
โอ้ให้มึงว่าซื้อเบียร์เลี้ยงอย่างนี้
เฮ้ยว้าวเพอไม่ได้ยินซ้ำ เดี๋ยวตามไปดูหัวมันใหญ่ๆครับหัวมันใหญ่ๆ เดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนาะ
ดังอันนั้นดังเดียวจะได้ เขาเข้าไปเบิ่งคลิปเดียว บ้านเขา
ครับดูวิวก่อนนะครับดูวิวก่อน
มาหาเดียวจะโลดเขา สายจิมมี่นั่นก็มาหา
ดูวิวก่อนนะครับดูวิวให้ทั่วๆก่อนนะครับ วืบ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 เลย ดูปึ๊บปึ๊บ โอ้มีแต่มันทั้งหมดครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย เดี๋ยวตามไปดู ฝั่งนี้ก็ ถอนมันนะครับทางฝั่งนี้ ว่ายหันใจยาก ดูมันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันก่อนนะครับเออ โอ้โหมันใหญ่ นี่นะครับหัวมันนะครับมันอันนี้มันสี่เดือน มันสี่เดือน คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ดูวิวก่อนนะครับดูวิวปึ๊บเลย